สวัสดี นักเรียน รุ่นนครสวรรค์ทุกท่านนะ รุ่นที่หนึ่ง วันนี้เป็นวันที่ สิบหก เดือน ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดีใจมากนะที่นี้เทปวิดีโอม้วนนี้ อัดไว้เพื่อให้นักเรียนรุ่นที่หนึ่งของนครสวรรค์เอากลับไปทบทวน หรือว่าเอาไปดูทบทวนแต่ถ้าเอาไปอัดไปขายไปจำหน่าย ก็ขอมาแบ่งครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าไปแจกฟรีแจกอะไรเอาไปลงรูทงยูทูบอะไรก็อนุโมทนาด้วย ต่อไปนะกฎกติกาหรือว่าข้อข้อข้อควรระวังเนี่ยพยายามให้จำไว้สามหัวข้อใหญ่ๆข้อที่หนึ่งไม่รู้สาเหตุก็อย่าเพิ่งไปทำข้อที่สอง ไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งไปทำข้อที่สามคนไข้ไม่ยอมให้เราทำก็อย่าไปทำนะถ้าจำสามหัวข้อไว้ก็จะปลอดภัยนะก่อนอื่นนะถ้าคนไข้มาปุ๊บเนี่ยเราก็ซักประวัติก่อนนะ อ่าสวัสดีครับ อ่านะเป็นไงมีปัญหาตรงไหนเนี่ย ตึงคออ่าเคยผ่าตรงผ่าตัดอุบัติเหตุอะไรมาไหมเนี่ย ไม่มีนะความดันหัวใจเบาหวานมีไหมเนี่ย ปกติหมดนะโอเคอ่างั้นเชิญนอนคว่ำได้นะ เถอะ นอนหลับไป
เสียงนี่น่าจะมา
รอรอ อ่าท่าแรกนะเราก็จะเช็ค ส้นเท้ายาวหรือว่าสั้น อ่าแล้วก็เท้ามันชนกัน ถ้าขวายาวก็จะมีปัญหาเรื่อง อ่าระบบไหลเวียน เลือดระบบหายใจนะ ถ้าซ้ายซ้ายยาวเอ๊ะ เห็นนะ ขวายาวใช่ไหม ขวายาวถ้าซ้ายยาวก็จะมีปัญหาเรื่อง ระบบลำไส้ระบบสืบพันธุ์ระบบมดลูกระบบสตรีอะไรเนี่ยนะ ในวิดีโอนี่บางทีจะกลับกันหน่อยนะมาเสร็จแล้วยกขึ้นมา แล้วก็จับข้อเท้าเขย่าเขย่าหน่อย แล้วก็โยนทิ้ง ปกติของจัดกระดูกเนี่ยนะถ้ายกเท้าขึ้นมาตั้งเก้าสิบองศาถึงนั้นนี่ปกติ แต่ถ้ามันเอียงนอนมามันก็จะมีปัญหานะหรือว่าเอียงออกไปข้างนอกก็จะมีปัญหา นี่แต่ว่าที่ขวากันเนี่ยจะมีปัญหาเล็กน้อยนะ เสร็จแล้วก็มาเช็คกระดูกสันหลัง ดึงเสื้อให้ตรงๆนะยืนก้าวเท้าซ้ายอยู่ไปข้างหน้าเท้าขวาอยู่ข้างหลังนะมือแนบลำตัว เสร็จแล้วมือซ้ายอยู่บน ที่คอเสื้อก็ยืดลงมาตามแนวกระดูกสันหลัง อ่าอันนี้ก็กระดูกสันหลังจะคดเหมือนกันนะ ใช้สองนิ้วนิ้วชี้กับนิ้วกลาง เสร็จแล้วสักสามรอบแล้วก็คลายกล้ามเนื้อ พยายามใช้น้ำหนักตัว ยืดตัวให้ตรง หลังอกผายไหล่พิง ก้นโด่ง เสร็จแล้วก็ นวด สะบักไหล่นะนี่ออฟฟิศยกออฟฟิศทั้งหลาย
เข้าเข้าเอาเก้าอี้
นี่นวดอีกข้างหนึ่ง
เก้าอี้
สะบักไหล่ โอเค แล้วคลายกล้ามเนื้อสองข้าง พยายามหมุนตาม อะไรนะเวลานะ เข็มนาฬิกา เหยียดมือให้ตรงนะเป็นน้ำหนักตัว จะให้ขลังหน่อยนะจับเอาโรคภัยไข้เจ็บออกด้วย มีคาถาสวดมนต์ไปด้วย ต่อไป ท่าจับชาคอข้านอนคว่ำ ยกศีรษะขึ้นหนึ่งข้างขึ้นข้างหนึ่งนะ ให้ใบหน้าเขากับ อยู่ตรงกับ ใบหน้าเราเนี่ยนะ มือไว้ที่ หูให้มีช่องลมหน่อยแล้วก็นี่สะบักไหล่ ยืดให้มันสุดๆเมื่อเกร็งปุ๊บกระตุกลงไปย่อคอเล็กน้อย ข้างหนึ่ง ให้มันจ้างสี่สิบห้าองศานะ ก็มานี่แล้วก็ ยืดให้สุดๆกระตุกนิดนึง ท่าพนมมือ มาใช้ส้นมือ ให้คนไข้อ้าปาก ช่วงเอวให้เบาๆนิดหน่อย นี่จะเป็นช่วงท่าบิด ผีเสื้อเหมือนกันนะ ท่าบิดผีเสื้อให้หมุนแล้วก็กดกระแทกพร้อมกัน หมุนผีเสื้อยืนข้างเดียวก็ได้นะทำข้างเดียวก็ได้ แล้วแต่เรายืนข้างไหนถนัด มือด้านหลัง ต่อไปเป็นท่าจัดกระดูก ช่องเอวท่าท่านอนคว่ำยกเท้าขึ้น ยืนให้เฉียงเฉียง เราพยายามยึดมือให้ตรงมือซ้ายให้ตรงนะ แล้วก็ดัน ดัน ดันกับดึงนะมือซ้ายดันมือขวาดึง มือขึ้น มือไว้ที่อีกด้านหนึ่งมืออย่าให้เขาตรง โอเคเสร็จแล้วก็ กดจุดเวยจงนะปวดหลังปวดเอวนะ พยายามจำศัพท์ไว้แถวสวนท่งเวยจงฉิว มันจะอยู่เส้นนี้พอดีเลย เส้นตรงกลางนี่ ก็กดลงไปไม่ต้องแรงมากให้เหงื่อแตกก็พอ กดสักสามครั้ง เสร็จแล้วก็เสียบ ยืนมาหน้ามาทางไปเท้า แล้วกดด้านใน กดด้านนอก หลับข้าง นับครึ่ง หาจุดให้อยู่ตรงกลาง หนึ่ง ขยี้หน่อยก็ได้สอง สาม ก็เสียบ กดด้านใน ด้านนอก ถ้ามีปัญหาส้นเท้า แล้วก็เตะ หรือว่าถ้าเจอฝรั่งนี่เขาไม่ชอบเท้านะทุบนี่ไม่ชอบนะ ใช้มือทุบก็ได้ ต่อไปจะเป็นการแก้สะบักไหล่ ตกเลยท่านนำความ เอามือไปยื่นไปตรงๆ เหมือนซูเปอร์แมนนะ อันนี้ถ้ามันสูงขึ้นนะไหล่จะมีปัญหา แล้วก็ จับมือ โยกไปซ้ายไปขวา อ่า ทางที่ดีเช็คจุดอะไรนะ จุดประมาณที่ทีที่หนึ่งนะ กดดูว่าข้างไหนเจ็บข้างไหนตึงนะ ถ้าข้างไหนเจ็บนะข้างนั้นจะมีปัญหาเยอะหน่อย อ่าเสร็จแล้วถ้ากดโดนสองจุดไม่เจ็บเราก็จะมา ไล่ตรงจุดที่รักแร้นะ สัญญาณที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ ค่อยไปตั้งทีหลัง จุดที่สะบักไหล่แล้วก็กด มันจะล้าวๆนะถ้าภาษาจีนก็ซวนๆนะ มันจะเป็นตัวนี้แล้วก็ดึงนะดึงมือ ให้ตรงๆ อืม แล้วมากดอีกทีหนึ่งอ่าก็จะเบานะ จุดตรงนี้ก็จะเบาแล้วไม่ค่อยเจ็บละ จุดนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะข้างที่จะเบา ต่อไปสลับข้าง ก็กระตุก โอ้โหข้างนี้ยิ่งตึงใหญ่ อืม ลองกดดูทีหนึ่ง ลงไปแล้ว ต่อไป ให้ ถ้ายังไม่หายนะสะบักไหล่ยังไม่หายก็มือมา ไขว้กันด้านหลังนะ นี่ก็เข่าเรามาลองตรง หัวไหล่เขานะแล้วก็ อ่า อะไรนะ งัด งัดสะบักนะถ้าคนไม่เป็นมีปัญหาเนี่ยนะสะบักเนี่ยมันจะเข้าได้ง่ายนะ เข้าไปได้ง่ายแต่ถ้ามีปัญหาเนี่ยจะตึงแข็งมากๆเลยยกไหล่ไม่ขึ้นยกอะไรไม่ขึ้นนะ อืม อ่าหรือว่าจะ มือล็อกลงไปอย่างนี้ก็ได้นะ อืม แถมอะไรแถมแถม แถมอะไรนะ มีเสื้อให้สักหน่อย อืมแล้วแขนมันยืดไม่ตรงนะ ครั้งนี้อ่ะดูด้านหลังนะ เอาเข่าไปลอง ดูนะดูนะ โอเค มีพัดลมเลยเอ้าลุกขึ้นแล้วเสร็จเลย พัดเสร็จพัดเสร็จกันพัดกัน อ่า ไงเบาขึ้นนะตอนนี้เตรียมเนื้อกันตัว
เดี๋ยวเช็คดูก่อน
เดี๋ยวเช็คดูก่อนนี่แต่ไม่ได้เตรียมกันมาไล่ลงเวทีก่อน
เยี่ยมครับอาจารย์
โอเคนะอ่าเอาเปลี่ยนหุ่นใหม่ละ ขอน้ำสักแก้วสิมวยยังมีน้ำดื่มเนี่ยจะมาไม่มีน้ำดื่มเลยเนี่ย เอาน้ำดื่มสักแก้วหนึ่ง หายใจไม่ออกสามหมุนเอวไม่ได้เจ็บรู้สึกจะติดติดยังไงไม่รู้เพราะว่าลมมันยังไม่เข้าที่เข้าทางหรือว่าอะไรเนี่ยนะวิธีแก้ก็แก้ท่าไหนบ้างก็ท่านั่งจับคอจับเข่าหมุนเอวหรือว่าถ้ามีเตียงก็บิดนอนหงายบิดคอกอดบิดเอวถ้านอนคว่ำก็อะไรนะบิดศีรษะซ้ายขวาบิดผีเสื้อยกขาท่าพวกนี้เป็นท่าแก้นะถ้าเราทำได้ท่าพวกนี้เสร็จแล้วถ้าเกิดอาการพวกนี้เราสามารถช่วยคนไข้ในขณะนั้นได้แต่ถ้าเรายังไม่ได้ทำเป็นเนี่ยเกิดเราไปดึงปุ๊บเนี่ยเกิดมันมีปัญหาปั๊บเนี่ยเขาจะเจ็บไปเป็นอาทิตย์นะบางทีจะไม่สบายบางทีต้องไปโรงพยาบาลนะอันนี้เคยมีปัญหาเลยนะไปนอนโรงพยาบาลสองคืนก่อนคลายกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อกว่าจะหายเนี่ยมันนานเหมือนกันนะอันนี้ให้ระวังหน่อยนะโอเคมาดูวิธีการดึงนะ อ่าให้ใช้ผ้าสบายๆนะอ่าประมาณอ่าอ่านับอ่าที่เออคือใจใจอันนะเขาจะอะไรนะ เราขยับขึ้นมานิดหน่อยก็ได้เพราะขามันยาวเลยนะพอพอพอโอเคเราก็จะใช้ผ้าอะไรก็ได้ผ้าขาวม้าก็ได้นะเราจับไว้ตรงคอประมาณ ซี สอง ซี สามเนี่ยนะแล้วก็ไล่มาจนถึงอะไรนะ อ่าจนถึงประมาณเนี่ยหน้าผากเนี่ยนะ หน้าผากอ่าจับไว้ ล็อกให้แน่นๆนะอย่าให้หลวมถ้าหลวมเนี่ย นั่นน่ะคุณหมอตกไปข้างล่างนั่นนะอ่าให้อย่าให้หลวมจับให้แน่นๆแล้วก็ตุกเลยอ่าดึงมาในแนวอ่าในแนวราบกระดูกสันหลังนะอ่า อ่าเนี่ยดึงมากระตุกเนี่ยทีนี้พอละอ่าบางทีดึงป๊บเนี่ยอย่าให้คนไข้รีบลุกนะถ้าลุกบางทีมันจะเวียนหัวคนมีความดันต่ำความดันสูงเนี่ยนะอ่าต่อไปถ้าไม่มีใครจับขาเนี่ยมันก็จะดึงอ่ะมันไม่ไม่มีการต้านเยอะมันก็จะได้ไม่ถึงพริกถึงขิงนะแต่จะให้จับขาอีกหน่อยหนึ่งนะขับขาหน่อยหนึ่งเอาไม่เคยนอนนอนอ่ะเตะเตะพุทครับ พุทขาเลยอ่า ถ้ากัดจับขาปุ๊บเนี่ยมันก็จะถึงพริกถึงขิงนะบางทีมันก็จะได้ถึงพริกถึงขิงหน่อยอ่าเอามือไว้ที่ท้องก็ได้ไว้ที่ข้างอ่านี่ก็ได้อ่าอ่า
ดัมมี่
อ่าเนี่ยจะถึงพริกถึงขิงเลยอ่า
ดัมมี่
สมมติว่าดึงปุ๊บเนี่ยจับดีเนี่ยมันจะใต้ไปจนถึงกระดูกข้างหลังเลย
ดัมมี่
มันลั่นอย่างเงี้ย
สมมติอ่าใช่แล้วก็บางทีเนี่ยถ้าเขาจุกหรือไม่สบายตรงไหนเราก็จับไปเลยนะจับปิดคอเลย อ่าเห็นไหม
สบายเลยดัมมี่
ปิดคอเลย อ่าเห็นไหมบางทีเท้านี่ก็เสร็จเลยนะอ่า ถ้าเขาจุกแน่นอกเราก็แก้ด้วย อืมนะ เพราะว่ากระดูกเนี่ยมันจะคลายแล้วเราไม่ต้อง
ทั้งตัวเลย
อ่านั่นตะแคงอีกทีหนึ่ง
ตะแคงน้องด้วย
แล้วมือจับมัน
อ่าเนี่ยเราไม่ต้องใช้แรงมากละเพราะว่าท่านี้มันกระดูกมันคลายหมดแล้วเราก็แค่บิดถูกท่าปั๊บเนี่ยมันก็ลั่นไปหมดแล้วนะ โอเคลุกนอนตะแคงลุกขึ้น แต่ถ้าไม่มีอะไรเราก็ไม่ต้องจับก็ได้แต่ถ้าเราเป็นท่าแรกมันก็จะเบาสบาย